ครับเราจะมานั่งสิบล้อขึ้นบ่อนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดับเลยนะยังไม่แห้งเลยดูดเลี้ยงไปก่อน
รีวิวอีกแล้ว
อ้าวมีตอนลงแล้วก็ต้องมีตอนขึ้นดิ
เออ นี่รีวิว
แอร์เย็นฉ่ำเลยเนี่ย
โอ้โห
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วลงรถไปทำไม แรงขึ้นไหวไหมเนี่ย
แกดูสภาพนี่นะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยรีบดับไปไหนดูดเลี้ยงไปก่อนดิ โอ้ แม่ง รีบดับอย่างเดียวเลย ไหวไหมเนี่ย
ไป
เป็นเกียร์สองก็ได้มั้ง
ฮะ
เกียร์สองเลยรถแอร์ไม่เย็นเนี่ย
โอ้ รถยันเกียร์แปดอะ รีวิวอีกอะ รีวิวจัง
ดูเลยครับนี่ดูนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยเหงื่อไหลทางเลยอะ
น้ำแข็งละลายอะเนอะ
เดี๋ยวผมโทรหาช่างแอร์เร่งช่างแอร์มาทำให้แกก่อน บอกพี่ไม่ต้องรีบมาหรอก
เออ
คนบอกยังไหวอยู่
ใช่
ใจจะขาดแล้วลงมาทำไมเฮ้ยแล้วไม่ปิดดิไอ้นี่ไป
อะไร
ถ้าเราไม่ต้องเปิดน้ำยาเลยปิดไว้เลย
เออ
กดไว้ เปิดใช้ลมอย่างเดียว
แต่ไอเนี้ยไฟปลายแอร์ถ้าเราเปิด
ใช้ลมอย่างเดียว
น้อยๆอ่ะ
เดี๋ยวไปเปิดไอ้ตัวนั้นคอมน็อกไปแล้วมั้ง
เราเปิดน้อยๆอ่ะ
เพราะมันเสียแล้วอ่ะ
เราเปิดน้อยๆอ่ะ มันรู้สึกว่าปลายมันเนี่ยเย็นปลาย อ่ะเย็น
น้ำยามันหมดแล้วมั้งหรือไงไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจ
มันได้ล้างมั้งหรือเปล่าแอร์ก็ ขับเป็นอย่างเดียว แล้วตั้งแต่ขับวันแรกมันก็ไม่เย็นเลยไงแอร์
อันเนี้ยเหรอ คันนี้เย็นอยู่นะแต่มันไม่เย็นไม่มากอ่ะ ที่เอาเอไปทำอ่ะคันนู้น ตอนเริ่มแรกเลยอ่ะเอาเอไปทำอ่ะคันนู้น คันนู้น
มันมีน้ำราดขึ้นไปมันจะลื่นมันนะ
ต้องมีค่าคอนเทนต์ด้วยนะเนี่ย ว่ากาแฟทั้งกล่องนะ เป็นได้
แล้วลงไปทำไมตักกินที่ไรลงไปข้างล่างทุกเที่ยวเลย
จะไปนั่งดมควันไงล่ะ
นมควันอะไรอ่ะ
ควันเนี่ย
อ๋อไอ้เครื่องน้ำอะนะ มันดวกหูด้วยนะ แล้ว
ลมนู่นลมมันพัด
ลูกพี่มายัง
นะ
ผู้การมายัง
นั่งอยู่นะ
แล้วไม่
เขามา
ถามเขาว่าแจ้งให้ยัง
เขา
แจ้งยังไงยัง
แก บอกว่าจะเร่งช่างให้ บอกว่านะ
แค่ ถ้ามันไม่มีรถมันไม่พอถ้ามีรถเยอะๆก็จะให้วิ่ง ไปทำที่ร้านเลยเคยไปทำเปล่า
แต่อันนี้มันไม่มี
เคยไปทำร้านยัง
ไปแล้ว
เคยไปไอ้คันนู้นไปทำมาทีนึงแล้วไหมเหรอ
ใช่ ทางนู้นไป
เดี๋ยวโทรไปหาพี่เอหน่อยพี่เอแกลีลาว่ะแกไม่มาทำเดี๋ยวให้10 ล้อไปทำที่อู่เลยก็แล้วกัน รอนานไม่ไหว
แต่ช่างเขาก็หลายคนอยู่นะ หลายทีมเลยนะ
อันนี้พี่เอเขานอกสถานที่คนเดียว
ส่วนมากประมาณกี่คนคนเดียว
ไม่นอกสถานที่มีพี่เอทำคนเดียวไงที่มาทำนอกสถานที่ไง
ใช่คนนั้นหรือ
พี่เอเขาไม่ได้อยู่ร้านเราทำงานนอกอย่างเดียว
กินดีใช่ไหมล่ะ
ก็เขาไปทำงานนอกอย่างเดียวเปล่า เขาวิ่งงานนอกเขาไม่ได้ทำในร้าน
อ๋อ อย่างว่าหลายบริษัทนะเนาะ
เขามีงานประจำอยู่
อ๋อ
เขาจ้างประจำมั้งไม่รู้เขาเลิกทำหรือยัง
อ่า
ตอนนั้นเขาบอกว่ามีโรงงานเราจ้างเขาประจำไง
อ่า
มันแบบว่า ยังมีเหมืองอย่างเงี้ยก็จ้างเขาไปประจำอยู่ทั้งวันเขาให้ตีเงินเดือนให้เลยเดือนละกี่แสนก็ว่าไป
อ่า อ่า
ถ้ามีรถเสียเขาก็ต้องทำที่รถบริษัทเขาก่อน เวลาว่างเขาถึงจะวิ่งออกมางานนอก
เออก็ดีอ่ะ
อ้าว เราก็ต้องเอางานหลักเลยอันนี้เรามางานรองไงถ้าอย่าง10 ล้อเนี่ย มันรอไม่ไหวก็ต้องไปร้านไงถ้าเราร้อนเรามันทนไม่ได้เราก็ต้องไปร้านดิ
ใช่
เนี่ยอย่างแมคโครมันย้ายไปไม่ได้เลยมันก็ต้องรอเขาไง
แต่ ใช่ ใช่ส่วนมาก
อย่าง10 ล้อมันถ้าเขาไม่มาเมื่อไหร่ก็ ไอ้ทางอยู่ตรงนี้แม่งลื่นนะเนี่ย
ของใครไม่เย็นบ้างเนี่ย
มีแกไงคันเดียว
คันเดียวเลย
อย่างวันนั้นตะหมีแม่งแค่แจ้งล้างแอร์เฉย
อ๋อ
แต่พอแจ้งวันนี้พรุ่งนี้เขามาแล้วเพราะว่าเขาน่าจะว่างอ่ะ
อ่า
อย่างนี้แม่งแอร์เสียจังหวะเขาไม่ว่างก็
อ่า
ตายห่าพอดี
ธรรมดา
ธรรมดาไม่ธรรมดา
เรื่อยๆเลยนี่
เดือดร้อนอย่างผมนี่ผมนั่งผมลงจากแมคโครมาแป๊บเดียวผมก็นั่งกับแกเที่ยวเดียวผมเหงื่อแตกเลย
เออ
ร้อนแล้วเนี่ย
นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่
สับสองเลยเนาะ
ฮะ
เอื่อยยังเลยเนี่ย
สับสอง สับสองหัวร้อนเลยนะ หัวร้อนเลยเนี่ยสับสองก็หัวร้อนเลย
เดี๋ยวฝนตกแล้วแดดออกโอ้โหนี่แดดออกอีกฝนตกดีกว่านะเย็นหน่อย
เอาเหมือนจะตกเหมือน
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวบ่ายแล้วก็มาอีกแหละดูแล้ว
แต่นี่ว่าเขาว่าวันนี้ตกหนักวันที่15เขาว่าตกหนักเลย
แต่มันจะลื่นนะเนี่ยไอแอปมันไม่รินน้ำบอกให้พวกแกเลยเหรอวะเนี่ย ทางกากไปหมดแล้วเหลือแต่หินนะเดี๋ยวฝนตกมาพำในลื่นเลยนะเนี่ย โอ้ไม่มีเวลาทำเลยทาง
นี่ดูหน้างานเนี่ย
ฮะ
ดูหน้างานอ่ะ
อ้าวดูชมบรรยากาศขี่10 ล้อขึ้นบ่อเป็นไง
เออ
แอร์ก็ไม่เย็นแอร์ก็พังอีกอู้ปวดหัวว่ะ รีวิว
นี่ไม่แปลกใจคนเก่าทำไมถึงออกไป
ทำไมอ่ะ ไม่มันขี้เกียจเลยไม่มีใครออกนะคนเก่าๆเขาอยู่กันอยู่มันไม่มีใครออกอะนะมีพวกมาใหม่ๆมันก็อยู่กันไม่ได้มันก็ออกมันก็อย่างแกมาแกอยู่นานอยู่แล้วดูแล้วขับรถอย่างนี้ถ้าแกชอบเดี๋ยว
อ๋อ
เลื่อนตำแหน่งให้เลย
ขับแล้วก็พังกันเลยนะ
เออขึ้นมาข้างบนมีลมเว้ยเย็นว่ะ
ที่ไหน
เนี่ยขึ้นมาข้างบนมีลมไม่ได้บอกไม่มีลมเลยฮะขึ้นมานี่ยังมีลมผ่านแล้วเนี่ย
อย่างน้อยมันก็
เมื่อไหร่จะสับสักทีอะ
มีลมช่วยไง
รอแดกข้าวกันหมดแล้ว โอ้ โอเคครับแค่นี้แหละ